บริษัทไปใส่เราบริษัท
เอาโดดโดด โดดโดด โดดโดดโดดเอา
ไปแล้ว
เอาพี่น้องขึ้นแล้ว โดดได้หลายเป็นไงสามสี่ห้าหก เตรียมเผาวะหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอออาญา <laughs> เต้นออกมันเต้นออกเลยบุ พุ่นสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งเอา ได้บักใหญ่ครับ โอ้ป่ามันอยู่ทางนี้บ่เหรอ <laughs> บ่แม่นหมานของหมู่บ่นี่จักโลประมาณฮะ
สี่โลกว่าอยู่
บ่ทั้งเบิดไหม
โอ้หลายอยู่ครับยกขึ้นในเพิ่นเบิ่ง สิบอยู่หรอกไอ้คือว่าสิสิบอยู่มื้อนี้
โอ้หมานหมานหมาน
หมานอยู่ครับหมานอยู่ ยังว่า ให้บ้านบอกว่าป่าบ่มีว่าซั่น
มันอยู่กับดวงพุ่นทั้ง
เลยว่าเดี๋ยวอ่านเบิ่งชื่อผู้จัดมันต้องมีป่านะเพิ่นว่า
ทั้งพุ่นก็ มึงสะดุ้ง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  มึงสะดุ้งสะดุ้งโดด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 สะดุ้งโดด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 สะดุ้งโดดโดดโดดเออสะดุ้งเอา โดดโดด โดดออก
เอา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 เลย พระว่าจะนะเอ๊ะ พระมันไม่แล้ว
อืม แต่ละคนครับเป็นปุ่ม เป็นปุ่มแต่ละคน
ต้องมาตีแห้งต้องต้องตีแห้งให้
สะดุ้งหมดแล้วได้หลาย
ตีแห้ง
เอา
เลยแต่ว่า
เอาขึ้นมา
ได้เลือกไปอยู่
โอ้ยบ่ยัง
โดดอยู่ฟัง
ปุ๊บเพียเขาเหีย
เอ้ยป่าจีนพี่น้องเอ้ยโดดคักโดด
ยางไปตรวจสอบเบิ้ง พันในแอบแฝงมาคงฉี ได้จัดการจ่ายค่าดองไปเลย สามหมื่นห้า
ไม่ใช่ครับ
ว่า คิดว่าทุกท่าน ว่าจะปั๊บ
ปลาจีนละมั้ง
ว่า ให้ช่วยกันชื่อสัญลักษณ์
โอ้หาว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  โดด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 หุ่น
อันผู้ตัดก็ตัดเอาเลยเด้อ
โดดโอ้โดดดีไว้โดดดีไว้
เขาเข้าแล้วเนาะ เออยังจะได้ไม่ได้คนละสองตัวได้ไหม
เอ๊ะ
ไอ้จะเป็นลาบลาบแท้
โอ้นวลจันทร์น้อยตัวนี้หลายตัวอยู่
ครับพ่อ ขาดช้ำ แตกกันแตกกันเลย
เอ้ยออก เข้าเป้าตัวนี้
โอ้ยจะสิมาแล้วเนาะวันจอพันจอมาเหียน่ะ วันดีนี่จัง เอาพ่อพวกเราพวกเรา ปลาแตกแล้วเลยต้มแล้วทุกวันทุกชวนทานอยู่พุ่นอ่ะ พวกนี้เคยไปใส่ว่าพวกนี้โอ้
เอาโดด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 โอ้ยโดดโดดเอา
ย ไปแล้วว่าสักหนึ่งมันสิบ่ทันเลยประเด็นเลย
เออปลาอยู่ส่วนนั้นหลาย
จากว่าปลาจีนมัน มันขึ้นฟูนะครับเป็นปลาฟิวที่สูงสุดนะ อ่าจะได้กับฝากพี่น้องไว้ว่า
เออ
เขาเปลี่ยนทุกถึง
เออ
แม่นเลย
เอ้ยยื้อไก่โดดเออ เอาสนุกโดดแล้วครับปลาจีนครับวันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยไม่ใช่คน มาอันนี้นี่มีแต่ป่าได้ยิน
เอา เอ้ยมันออก
โอ้ยเดี๋ยว
โดดได้หลายออกออกแหครับ
เดี๋ยววันจะผืนมัน ถุงใช่ป่ะล่ะ เออ ไปเสียต่างแดดเดี๋ยวโอ้ยเสีย เอาเนาะตับ
เอาเบิ่งใกล้ๆครับ ฟังแหฟังใกล้ๆนี่แหละ
เอาพอผู้ใหญ่ถึงแล้วสามสี่สี่ตัวสามตัวนะ จัดไปจัดไปขึ้นพอผู้ใหญ่
ตัวนี้ครับ
คุณพ่อผู้ใหญ่ละลงนะครับเพิ่นเดินทางมาไกลเติบ ประมาณสองกิโลเลยนะ ประมาณสองกิโล ไปว่าห้าห้าห้าเด้อ โอ้ยมันบอกเขาเข้าตัวไหน ไปเบิ่งทางคุณเด้อกรรมการเด้อเบิ่งทางคุณเด้อ ทาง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 คุณอ่ะ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวกินใหญ่ตัวหนึ่งครับ
เออ โอ้ยดอกนี่
อ๋อน้อย
ไปแล้ว
น้อยสองสามตัว
ไปสดดิ เอ๊ะ คือมามันถึงอยู่ดิ ว่าเดี๋ยวโอ้ย มันจะขึ้นว่าดิน้องตัวไหน
โดด โดด
เออ เดี๋ยวเดิน
โอ้
เอามีคนไปตรวจนะครับมีสัญลักษณ์บอได้ครับเออถ้าเพิ่นพบพ่อว่าบ่มีสัญลักษณ์เพิ่นขอยึดแหขึ้นมาเลยนะครับ
ใหญ่หรอไป มันเอาหมด มวนเอ้ยมวนเสียง
เอาแต่ละคนครับพี่น้อง
เออฝ่ายบัญชีมาทางกล่องด้วยการเด้อบัดนี้เด้อ
กินหลายละ
แล้วถ้าให้น้องตรวจสอบสักก่อน ครับ ปลาปลาต่างประเทศแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ก็ขึ้นนะครับ ถึงปลา กินออกเบิดก่อนถึงประเทศมาเลย มีคนมาถ่ายซื้อประเด็นเด้อแต่ว่าอดเอาอย่าบ่ต้องมาบอกผมเด้อว่าผมบอกภาพรวมไปซื้อเดี๋ยวจะมามันก็ถึงประเด็น
สองสองแต้ม <laughs> สองแต้มสองแต้ม
แหไปกับแหไปแล้วเว้ยมาดิ แหระเบิดเรียกว่าดิ
โอ้โดดดีพี่น้องปลาจีน <laughs> เข้าแหแล้วก็ออก ขาดเป็นว่าเลนครับ
เอาจังเลยก็
ยังบ่
นึกเอาไปเรื่อยนะครับ
ยังบ่ยังบ่
ไอ้
โอ้ยบ่ยังออกแหเบิดแล้ว
ที่ไหนอย่าเพิ่งไปตุ้มเนี่ยปลากระด้างเขาเนี่ย ถ้ามีสองคนกับตุ้มมันด้วยไหม โอ้ยมันเสียต้นทั้งคนอีนี่คน อ้าว คิดภาพว่าเราสิบสิบตัวเท่ากับสามสิบโล อ่าสิบตัวเท่ากับสามสิบโลตัวละสองโลกว่ากับ ยี่สิบห้าโลประมาณนี้นะครับ
อืม เอาเอา ได้ตัวหนึ่งก็สองตัว
พัฒนาปลาไปเรื่อยๆนั่นล่ะ ก็สิถาม อ่า คุณชัยยศนี่ล่ะว่าเสี่ยวปลายังดีนะคะ เนี่ยลงไปหลายๆมันไปใส่แบบ อยู่ในน้ำเนาะหาหาให้มันได้สุขูสุคนก่อนจังคืนเด้อทางพี่นี่ แถวบางลงสองร้อยคุ้มค่าไปหลายคนแล้วตามที่ย่างเบิงนะคะ ขอให้ได้ดีอกดีใจครับ
ตัวน้อยตัวน้อยรอดออกเลย
ปลาให้เมีย ให้ได้เงินคืนสุขูสุคนนะคะเด้อ ดิฉันก็ขอป้าบอกจากเพียงเท่านี้ขอขอบคุณขอบคุณสุขูสุคน
อืมอืมอืม เอาได้ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเออ
ปีหน้าก็มาอีกเด้อปีหน้า
เออ
มามวนน้ำกันนะคะมวนน้ำกันอีกคือเก่านะคะ
เออ
อันเพิ่นว่าเพิ่นรับประกันว่าปลามันปีหน้าเพิ่นจะมาขายให้
เบิ่งสะดุ้งนี่พี่น้อง มีบ่
เออถ้ามันบ่ใหญ่ก็ได้ไอ้ชัยยศนี่ล่ะเด้อไปซื้อน้ำเหล้าล่ะ
ปลานวลจันทร์น้อย
แต่คงสิได้ราคาปลาแล้วปีนี้ก็เลย เอา
เออเออเอายากตัวนี้
เอาเสียงหวานๆผ่านไปนะครับ
เอายากตัวนี้
อ่าน้องไส้แล้วฟาดลงไปอีกแล้วมันไม่ขึ้นป่าแล้ว
เอามันมันคืออยู่อยู่นอกสะดุ้งกันนะ
ดึงเข้าเอาเอาเปรียบเลย เออ เอาต้องตั้งใจเขาเลยเพียง
โอ้แห้งแห้งแห้ง
ก็เลยเงินเดือดตามเรื่องกันตั้งเพียงว่า
เอายากตัวนี้ปลาตัวนี้เอายาก
ดึงเอาดีได้หมด กี่นั่นน่ะ
เรียบร้อย
พวด
เหียแพ้ยกขึ้นมาเอา
อาจจะได้ขอบคุณทางคุณพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่นะครับท่านเห็นว่าเต็มตีนยังว่าเว้ย มันสิพอดี มันจะเรียนต่ำตึกพอดีนะ เอาเด็กคนละสี่ตัวแล้วเอาคนละสี่ตัวกับว่าอะไร พี่พ่อคือประวัติ
เสียนังเป่า โอ้เอายากอยู่ได้พี่น้องปลาจีนนะครับเอายากอยู่
ค่อยๆเข้า
เต้นยงๆในเหียก็ออกเหียได้ครับ ขาด
ว่าทั้งคุณหลายที่ที่แรกแต่สดๆอยู่นะ
บ่ได้มาไทยอยู่นี่แต่ที่แรกพี่น้องมันไปไทยทั้งมุมมุมไกลครับไปไทยมุมไกลให้มันได้เห็นหลายๆครับ
แต่เรียนตื่นเนาะ โอ้ดังเห็นนี่เจอแล้วครับเจอแล้วเจออีกแล้ว
เสียนังเป่า
เข้าหอยเด้อ
ดูสะดุ้งโดดให้เห็นบ่
เข้าคนอ่ะ ไหนผู้ใด
มันบ่มาขอบ บ่มี เอ้าโดดออกโอ้ห่างอีหลีตอนนี้ อืมฝันวันจันทร์ วันจันทร์หน่อยพี่น้อง
ตอนนี้ด้านหน้านะครับเป็นรับซื้อปลาเด้อผู้ใดจะขายก็เดินเยินเยินเยิน
โดดโดดโดด ฝันวันจันทร์หน่อย
เฮ้ยบัดนี้
ฟังป่าอยู่ฟังทั้งพุ่นครับพี่น้อง
สองร้อยสองตัวพ่อด้วยเนาะ
ป่าอยู่ฟังทั้งพุ่น เออ ป่าไปอยู่
บ่บ่นี่ที่ที่เสามีบ้าน โอ้เติมไปแล้วครับเติมไปแล้ว มวนเนาะไปกินเนาะมวนเนาะไปกิน แต่ว่าปลานิ่นหัวเราเด้อ หัวเราค่อยวัด
โดด
วัดนิ่งๆแล้วค่อยวัดสังเกตเบิ่งปลานิ่นนี่นะครับแน่นอน
เอา เบิ่งแหนี่พี่น้อง
เพราะคุณแม่ผู้ใหญ่บอกว่า ปลานิ่นนี่ปล่อยไหนก็มู อ่าแต่ว่าไปกินเลยแถม <laughs> อันหยอกซื้อดอกแต่ว่าปล่อยไปกินแล้วก็ปลานิ่นปลาตะเพียนมีสงนนจันทร์นะครับ
อืม เอ้ยสองตัวสามตัว ปลาว่าเขาฟังแล้ว เอา ปลาตอง สามแต้ม เขาก็อยู่นอกสะดุ้งดีแท้เนาะ <laughs> ปลาตอง อืมตัวใหญ่พี่น้องปลาจีน ปลานวลจันทร์ครับ มีปลาจีนบ่ บ่มี ตัวหนึ่งครับ ปลาจีนหนึ่งตัว นี่มีบ่ครับ บ่มี ปลานวลจันทร์ นวลจันทร์เล็กครับ สองตัว ซ่อนของเงเรานะครับ <laughs> เอ้าโดดออก ยังวะ โดดออกเมื่อกี้ครับจีนครับ ไม่เหลือ ตะเพียน ตะเพียนปลานวลจันทร์ครับ ไม่ได้ตัวใหญ่ครับ นวลจันทร์ เล็กตัวแล้วครับ วันนี้ <laughs>
พ่อดาวขอขออนุญาตนะครับรบกวนสมาชิกพี่น้องเฮาผู้วานแหจักเบิดเด้อพี่น้องเด้อ พ่อดาวมีข่าว ประชาสัมพันธ์มาส่ง สมาชิกเส้นแหนะครับเส้นสะดุ้งเฮานะครับ ขอเชิญร่วมจับตาได้พี่น้องเด้อข่าวของพ่อดาวนะครับ บ้าน เนินทองนะครับหมู่ที่สิบห้า
อืมได้อยู่พี่น้อง
ตำบลบ้านค้อ
สองสามตัว
อำเภอ เมืองจังหวัดขอนแก่นเฮาพี่น้องเนาะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ ที่เสียฮอดเนี่ยพี่น้อง เสาร์ที่ยี่สิบสอง พอดีทางทีมงานของทางการนะครับปัจจุบันเนินทอง เพิ่นก็เลยไปขอคณะกรรมการเพิ่นนะครับ ขอปล่อยน้ำเลี้ยงกิ่งพี่น้องเนาะทางพ่อดาวไป
นี่พี่น้อง หลายตัวปลาตะเพียนปลาจีนกับท่านปลด
คณะกรรมการเมื่อนั้นไปเทศเบื้องป่าเพิ่นก็ขอเอามาต้มมาลาบ
เพิ่น
อันนี้เรื่องจริงพี่น้องก็บ่ได้เอาไปซื้อไปขายเด้อพี่น้องเด้อ
ตะเพียน ปลาจีนสองตัวครับ
ปลานิ่นก็ใส่
มีนี่อีกสี่
ใส่สี่ตัวสามตัวโล ซุ่มตัวน้อยก็เจ็ดเส้นแปดเส้นนี่ หลายพอได้กินอยู่พี่น้องเนาะอันนี้บ่บ่ได้เว้าเกินไปนะพี่น้องเนาะพ่อดาวกับทีมงานผู้รับเหมาเพิ่นว่าสิไปเอา เพิ่นไปเทศเพิ่งแล้วมีแต่ป่าที่สวกน้อยตัวซ้ำเขียนคิว เพิ่นก็เลยบ่เอาไทบ้านได้ลงเองได้เงินสองหมื่นกว่าบาทเพิ่นเลยซื้อป่าเบิดบ่ลงเบิดนะพี่น้องเนาะ
เอาสอง เอาลุด โอ้
ปีนี้น้ำก็น้อยลงเนาะพี่น้องเนาะ
สองตัว
คอใหญ่
เอาเอาโดดโอ้
นะครับ
มาท่านบ่ท่านบ่ <laughs>
เพิ่นลงแต่ไทบ้านเพิ่นเพิ่นก็
โอ้ยโดดจากฟัง
พัฒนาบ่ถึง คือเบิ่งมีแพอยู่สามบ่ถึงห้าสิบแพพี่น้อง
เออโดดจากฟังนี่พี่น้อง
เส้นบอยเส้นต้นไปเบิดไปเบิดนั่น
โอ้เรากำลัง นั่นเหียพอดี ยังมันขาด
ก็เลย ก็เลยเชิญพี่น้องนะพี่น้องเนาะ
มันออกจากถุงจีมันก็โดด
แถวฟังสนุกฟังสองร้อยนะครับสำหรับหนองเสียงซุย นะพี่น้องแต่ว่าส่วนแหแพร่สะดุ้งโต๊ะแอปเปิลนั่น
เอา
ให้พ่อดาวเขาไปเบิ่งเกิน
มันออกจากถุงจี
ว่าสมควรจะเก็บน้ำพี่น้องครับไหน
เอา มาลงแล้ว
ว่า
อยังหนีไปไหนได้อยู่นี่ละ
ว่ามันหน่อยมันหลายสักไหนแต่ว่าโตเพิ่นหนึ่งว่า ป่าปีนี้นี่บ่ผิดหวังนะครับ พ่อดาวให้พ่อดาวไปเทศเบิ่งป่าคักๆเกินก็คือมือวัดเสาร์ที่สิบห้ามีหน้าเนี่ยคือจองมือไว้นะครับลงเฟซลงไร่ขอน้ำพี่น้ำน้องไว้ แต่ที่พ่อได้กินอยู่พี่น้องจังพ่อดาวเมืองกับว่าถึงเก้าไปชิไล่นะครับได้กันทุกคนอยู่แต่ว่าให้สิได้หลายเป็นร้อยสองร้อยโลนั่นเหรอคือสิบ่ท่านได้มีผู้ใดเห็นขึ้นมานะพี่น้องเนาะแต่ที่พ่อได้กินได้อยากนะครับ พ่อดาวติดภารกิจที่จริงก็ว่าสิมาซอยเยอะแม่บ้านพ่อดาวฟอกไต ฟอกไตพุธศุกร์อาทิตย์นะครับสังเกตเบิ่งพ่อดาวสิจัดน้อง มักสิจัดวันเสาร์พี่น้องเพราะว่าเอามือสะดวกของพ่อพ่อดาว เสี้ยนไก่เด้อนะฝากเสียงเอาย่าไปหาเสี้ยนไก่บอดบอกเอาปลาขึ้นมาขายครับปลาขายดีดีพี่น้องปลาจีนก็ซื้อดี พี่นักโลห้าสิบบาทนี่บ่พอบ่พอขายนะพี่น้องเนาะผู้ใดขั้นนี้อยู่ใกล้เอาขึ้นมาขายครับเอามากวางด้วยกัน ขายได้พี่น้องเนาะโลห้าสิบบาทนี่เป็นจังอยู่บ้านเป็นจังอยู่บ้านเป็ดอีกเพิ่นขายหกเจ็ดโลร้อยเพิ่นได้พี่น้อง นะครับน้องจังหนึ่งครับมันหลายได้แท้กับหกเจ็ดโลร้อย จังหมู่บ้านนี่พ่อดาวไปน้ำ
ได้อยู่ได้อยู่ โอ
ทีมงานลูกเต้าเพิ่นเอิ้นไปน้ำไปบ้านน้องบ่น้อย
้ ไปซบหน่อยพี่น้องได้อยู่
เอาพ่อดาวกับพ่อมีอย่างหลายนะพี่น้องเนาะส่วนรายละเอียดบ้านหนองเชียงซุยเดี๋ยวพ่อดาวมันอีกโดนด้วยพ่อดาวก็ดี คอย ส่งข่าวพี่น้องไปเรื่อยแต่ว่ากับฝากเด้อพี่น้องบ้านเนินท่อง หนองเนินท่องอ่างโชคชัยนะครับ ตามจริงนะบ่ได้ลงมาห้าปีแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่า เลยตรงอาลาดนะพี่น้องตรงฮอดโค้งกับโค้งไปแต่ที่นี่ป้ายก็ปักไว้อยู่ ถนนแต่นั้นมันโค้งน้อยๆไปก็เป็นทางเส้นหลักนะพี่น้องเนาะ อีกหนองหนึ่งมันอยู่หลังวัดแต่ว่าหนองนี่อ่างโชคชัยหนองยี่สิบไร่
เพิ่นได้อยู่ ปลาปลานิดหน่อยซ้ำนี่แหละสอง
ยี่สิบกว่าไร่อยู่พี่น้อง
สองร้อยสองร้อยใช่ละโอ้ได้หลายตัวนี้ โอ้ ได้บักใหญ่ครับ โอ้ปลามันอยู่ทางนี้บ่เหรอ <laughs> บ่แม่นหมานของหมู่บ่นี่จักโลประมาณฮะ
สี่โลกว่าอยู่
บ่ทั้งเบิดไหม
โอ้หลายอยู่ครับยกขึ้นให้เพิ่นเบิ่ง สิบอยู่หรอกไอ้คือร้อยสี่สิบอยู่มื้อนี้
โอ้หมานหมานหมาน
หมานอยู่ครับหมานอยู่ ยังว่า ไทบ้านบอกว่าป่าบ่มีว่าซั่น
มันอยู่กับดวงพุ่นทั้ง
เลยว่าเดี๋ยวอ่านเบิ่งชื่อผู้จัดมันต้องมีป่านะเพิ่นว่า
ทั้งพุ่นกันหลายตัวน่ะเฮียฟังทั้งพุ่น มันบ่แม่นสิบแล้วนี่ถ้าตัวหนึงก็สองสามโลเลย
ยกก็บ่ขึ้นแล้วเด้
สามสิบขึ้นสามสิบขึ้นได้ สามสิบขึ้นได้ เมื่อตัวหนึ่งก็สามสามโลก็มีเด่น
สองโลกว่า
อืม ป้าดเจ้านี่มันคือได้คักแท้ครับ ได้แล้วครับผู้วัน โอ้ป้า ป้าดคือหมานคักแท้ ไม่ได้หลายกระมุมจริง
ขอนอยู่นี่
เออเสียทั้งใดครับ
มันตะโกสมจ้า
โอ้มาตะโกสุม โอ้หมานหมานหมาน
ทางฝั่งเสียนฝั่ง
ฟังได้หลายก็แพ้เด้แพ้ก็บ่ได้ซ้ำนี่ก็มีเด้ เงินเงิน
มันพูดให้เขาจะเห็นเห็นคักตัวนั้น
เออ โอ้อยู่ฟังก่อนนะเออเดี๋ยวยังไม่เบิ่งป่านเขาฟัง
แม่ คนหลายข้างนอก คุณเนี่ยมันต้อง หลายๆทุกคนอยู่หรอก
สวัสดีครับได้มันป่ะเจ้า
มึงเนี่ยเหีย
โอ้
ได้ซ้ำนี่แหละครับ
ว้าเจียนใช่มาคือมันแท้ คักคักเลย
แพ้แพ้บอกบ่อยากมามันบ่อยากมาจังเมียนเด้นี่
เอ้ยแสงเจ้าขึ้นเขา
พูดครับ
กระช่างอะติ
เมียนครับ
เออ นี่นะผู้มัน
หนึ่ง สาม หกเก้าสิบพูดอ่ะห้าขวบเอ้ยสิบเอ็ดพูด
เออ <laughs> โอ้ในสอบ โอ้ โลละจักบาทครับปลาจีนนั่น
ห้าสิบ
โลละห้าสิบมันหน่อยเนาะ ปีมันหลายกับสามโลร้อยนะปีที่งวดว่ามันที่เลี้ยวก้อน ซุ่มปลาหน่อยครับห้าสิบกันที
อันนี้ร้อยหนึ่งได้นี่
โอ้ได้หลายอยู่ร้อยหนึ่ง ครับ หลายอยู่ได้หลายอยู่เป็นสี่สองร้อย
คุ้มอยู่แน่
ครับ นี่ครับนี่ก็เริ่มจะห่างแล้วครับเสี้ยนเหียขึ้นหลายแล้ว ครับ ป่ามันก็หน่อย หน่อยลงหน่อยลงแล้วครับ ป่าก็หน่อยลงหน่อยลงแล้ว ครับสะดุ้งก็เหลือสอง นะครับไปเบิ่งป่าเพิ่นผู้เอาขึ้นมา ผู้ได้หน่อยหลายๆพี่น้อง เอาดึงดึงโอ้ยว่ามันดึงปลาไปได้มันดึงแพตอนนี้
ไฟฟ้าด่านทำตกไปฮอด
พญาแต่เด้
ว่ามันดึงแพ มันดึงปลา โอ้หลายๆครับ เจ้าเดียวเจ้าเดียว
ยกเลยลูกยก
ปลา
ยกขึ้นเลย
อีสบนวลจันทร์บ่ท่านตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่แต่ปลาจีน ตัวใหญ่แต่ปลาจีนครับ
บอลรถขึ้นออกด้วย
ครับสะดุ้ง โอ้สะดุ้งเหลือสามนี่ครับ สะดุ้งเหลือสามอยู่
ไม่ใส่ว่าได้กินน้ำยำนี่
เอามามือนั้นมัน
ได้ว่ามาใช่
ถอยออกเลยมอไซค์ถอยออกเลย
พอดีอัน ลูกเป็น กินข้าวเมา ข้าวเมา
สะดุ้งที่บ่ครับประมาณห้าเส้นเอาโดด โอ้ปลาหน่อยพี่น้อง
กินลูกกินกิน
ประมาณห้าเส้น
กินกันเฮา ชีวิตเฮาเนาะ
ของไงหมานมาเนาะของไงนี่เนาะ
บ่ปานใด
บ่ปานใดนะ ปลาจีน
วันนี้มาออกกำลังมือ
เออ ซื้อจักบาทของน้อยนี่มา <laughs> ออดซ่อน พันหา เออ ซ่อนซ่อน เอาจับเทศ
คือหอดปลานิน
อืมเดี๋ยวปลานิ่นอยู่ มันมามีปลานิ่นได้อยู่ ว่ามันนำนำลึกดิ
ยกมือบ่ตั้งบ่มีแต่ใดมาซอยเพิ่นซื่อๆ ซอยเพิ่นซื่อ
ปลามันเต้นออก
ผู้ใดก็อามาร้อยนึงใส่ทางค่อย มันบ่แม่นซะเลยจักบาทนะฮะ ได้บ่ล่ะพ่อ
ปลาเต้นปลาเต้นออกเหีย วานลงเต้นยังยางยางว่ามันสิเข้าเหีย
ขาดแหมุน
เหียขาด
แหบ่ดีแล้วลูกชายชวนเฝ้าๆแล้วไม่เอาผืนดีวะไปหนวด
เอ้ยนี่ว่าได้ขายได้แล้วไปได้แล้ว
ได้ บ่ได้ได้หลาย
ต้นในสิบเอ็ดตัว
โอ้เส้นต้นได้สิบเอ็ดตัว
ล้างมือก่อนลูก